ค่ะแฟนคลับ มื้อนี้ ยายแซ่บมากินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำมีลาจะอยู่คำม่วง ทางเฮาอยู่ข้างที่ทำการไปรษณีย์อำเภอคำม่วงจะเป็นซอยเข้ามา มานำกันหลายคนมื้อนี้6 คน 7 คน
เอามือลงเลยนะเหอะไม่มีสมาธิ นี่กระดักกระโดน
<laughs> กันนาเล็ก
เอาไปได้ค่ะ
อันนี้กับปะโบ กับไอเอิญ
แม่
ฝนตกเช้ามือเบอร์ไม้กำลังเกิด ทิพทิพนี่เบาดังลูกน้องตื่นได้ลูก มื้อนี้น้องรับเสียบไม่ได้ลิ้นน้ำน้องเลย อากาศเย็นเล็กน้อยรับดีมีแต่เสียบแล้วไม่รับ เพิ่นปลูกผักอีกแล้วตัวนั้น
ดูว่าลาดเรียน
เห็นแล้วโหดอกไม้โป่งไหล มันฝนตก
นี่แม่
นี่มาเบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยนี่แม่หมด
หอมหอม
นี่มาเรียกก่อน อยู่มากับชาวบ้าน
อันนี้กิน3คน นี่แม่ค้า หลานน้อยเพิ่นรับ ให้ค่ายก่อน มีผักเพิ่น ปลูกเอง นี่ บุญเพิ่นขยายสวนผักเพิ่นอีก ข้างล่าง ดอกกุหลาบ ก็มี ที่มีคนน้องน้องนอน งามเนาะ เด้อ
ขาว
แม่มาคนหักเด้อหัน
โอ้มันมนเงินหลังคาผม
ดอกไม้งามดอกกล้วยไม้เพิ่นก็งามนี่
นี่มาเบิ่งนี่นี่
อ่ะ เดี๋ยวคนละถ่ายอยู่ ดอกกุหลาบงาม
เด็กแม่ถ่ายจะพี่ฝีมือ
มันถ่ายอยู่บ่ซัก
เอาป่ะ
เออ บรรยากาศร้านเพิ่นไปแต่นั่งเด้อเย็นๆข้างสวนยาง นี่จ้ะ มีดอกอันนี้ก็งาม เพิ่นตกแต่งร้านด้วยดอกไม้งาม แซวกับลิ้นของลิ้นน้อง รถไถลูกรถไถ มีรถไถนานะรถ
รถไถเด้
ไดโนเสาร์เพิ่นว่ารถไถนะแซมนะ
เดี๋ยวเนาะ
ยานรถไถ
กัดมือเพื่อนนะ
เอ้ยโบเพลอนี่เขาของเพลอนี่
ลงไหม
อันนี้ไหมเป็นย่อย
เออไปดูสิ
หนวดเพลอสี โอ้กระเป๋า มาเบิ่ง แซ่เบิ่งก๋วยเตี๋ยว
ชมเขียวหวานมาลูก
อ้ำเลย แซ่บขี้ดื้อ
เฮ้ยเนาะ โอ้โห
ได้แล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ25ได้หลายเถอะเด้อพี่ นี่กินวุ้นเส้นหมดเลยสามคน
กาแฟไม่ได้เอามาเลย
มาแล้วมาแล้ว ป้าโบกก็เอิญไม่กินกินแล้วล่ะ
อุ้ยดอกไม้สวยจัง
นี่ หอมหอม
ไปหา พี่เอิญไปลูกไป แม่มานกินนี้ไป
นะนั่งข้างนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่เอาผักมาซื้อ
แม่อยู่พี่บอก
เออหรือแม่นั่งข้างก็ได้ สามคนวันนี้โอ้เสียงรถดัง
รถไงโอ้ยกินเขาเครื่องตัดอีก เขาออกมาแล้วนะ
รถสิบล้อก็มี โอน
รถตัด รถตัดโอยไหม
ตัดเครื่องเบสไปเลย
แม่เฝ้าผักอะไรงามอยู่ นี่เด้อผักสดสด อ่ะเบิ่งว่ายายปรุงยายปรุงเผ็ดอยู่
เครื่องปรุงจนแม่มานก็ล้มหายปิ้นท้องเราได้อยู่
มีลมละ <laughs> ว่าบ้าคนใด
แม่ก็ลูกก็กิน
มันกินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ <laughs> ไอ้โบ
ก็คือนั่งซื้อ ไปอิ่มแล้ว ไปบ้านตัดตลาดนัด
ยีบยังเป็นดิน
ตลาดนัด
น้ำเด้อเด้อน้ำเด้อ
ตลาดนัดเหก็มาพี่ ก็แต่เช้าเหมือนกัน
เบิ่งคุณยายกินรสชาตินั่นนี่
แม่
ที่ไปจิ้มลูก
เอาไปเพื่อน
สมเพิ่นอ่อน ไปพักนึง
คุณยายละผักซื้อที่นี่ ยายกินผักเก่งๆผักสดๆเด้อแฟนคลับ
เจ็บไหม
ผักปลูกเอง
ยังกับเสียดายยังกับเสียดเอาไปเอามันพู
ผักปลอดสาร นี่มาย่านำติ ย่านำทุกคน
ทำไมอุ้ย
ไม่ได้นะเสียมันแล้วก็จะอะไรมัน
ไม่หรอกเออเอา
เนี่ย
กล่องที่สูด้วยค่ะนี่เสียบนะ อุ้ย ยายเอาผักสลายแห้ง
เอาแต่อ่ะ ทำยังไง
ตาต่างเลยเด้อ
ขอบคุณค่ะก่อนแล้วยายเล็กจะเหอะ
กูติดเตะ ก่อน
เอามาจะถือไว้เถอะไม่ไหมเนี่ยไปตีของ
ผักเต็มถ้วย กินกุ้มเถอะเนาะถ้วยละ 25
ไอ้มิก ไอ้มิกเปิดเทอมกันเลยนะ
ถ้วยละ25ยายกินหมดคุ้มแห้งผักหมดสวนนึง
ไอ้มิก ติดใจ
ให้พักคนไทยรูปถ้วยแม่กัน
ลูกคนไทยนะ
เอาบ้งก็อันนี้เอาเนี่ย เปล่า
มีเห็นไหมมีเปิดมือกัน นี่ไม่เปิด
เอานาเล็ก
เตะ
นาเล็กนาเล็กน่ะเป็นหวัด <laughs> นาเล็กเป็นหวัดต้องกินในห้อนหอน เล็กไม่กินผักวะ
กินอยู่
กินนิดหน่อย วันนี้มีคนเอาแซ่บเพอปลาบูก็ไอเอิญ
ลองให้มันฟังไอ้ดู
ฝอนนะฮะ
เอาบัวคนเป็นแต่ร้องเพลงฟังได้
มือกลอง
มันหุ่นได้แล้วตึงๆคือ
จากอยู่
มักตีกลองแห้งแซ่บนะ
เนี่ยจะว่าเขาเรียนดูสิ่งเล็กแค่สุดท้าย
<laughs> ให้นาเล็กปรุงก่อนแม่แซ่บจะละปรุง
นี่พากระเฮเลยได้ล่ะ
ผักขี้แล้วมันไปอยู่เตอถ้วยหมดของแม่นะ แม่ชิมปรุงแล้วแล้วนะ เทียบแท้ หอม เด้อ
โอ้ มาจังหวะมือก็ได้เด้อเสียงดนตรี
เออผูก
เอ้า
เย่
วันนี้จ้ะ
มาพี่นางน้ำกันเลยก็ได้ตัวนั้น มาเองนี่
นี่หลายเด้อเต็มถ้วยนึง
มาเร็ว
กินทันเด็ก
เอา เอาคนกินแล้วก็บอก
อันนี้เล็กซิมปรุงแล้วตีนะเสื่อมพริกอยู่บ่นะ
เออหมดแล้ว
ไปผู้น้อแม่มือกองเอ้ย
ของอะไรเล็ก เทียบแล้วป่ะ
แซ่บละ
ก็ยังไงมัน อ่ะพี่อ่ะพี่
จะหน่อยบูก็บูเอ็ดอัน
มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวกัน
จะตึง
เนี่ย
แต่แรกแตกตึงดอกสบู่
ให้แม่กินเป็น
เอาสีเขียวเฮ้ยเพิ่มเนี่ย
กินวุ้นเส้นแซ่บๆ เพิ่นขายถือได้หลายเด้ หายากเด้อถ้วยละ25คู่มื้อนี้แค่เต็มนึง
ซอสพริกมาแน่
นี่ครับดู
ซอสพริกมานะฮะ
คุณยายลืมซื้อซอสพริก
ไม่ลืม แตกบ่
ไปเพ้อไปเพ้อ ก็อีกหนึ่ง เอาลุงถึงเนี่ยไม่เถอะนะที่ดินเหรอ
มาคัก
กินมา
แซ่บได้เลยมองแล่นดิน นี่ไม่แซ่บไทยแล้วไม่แซ่บยังไงกิน เพิ่นกินก่อน ของแฟนคลับกินน้ำได้ไหม กระโดดหอม
เย่อะไร
เอาตีกลอง ยายน้องเสื้อแดงเห็นดำเด้อมื้อนี้ แต่งตัววัยรุ่นเอง
อืม แซ่บแซ่บมาก
เพิ่นไปเด็ดผักสดๆเฮ้อลูกค้าเลย
ร้านประจำร้านประจำ ถ้าเจอก๋วยเตี๋ยวก็คือแม่นร้านนี้
ว่าไม่ต้องแตกแล้วมาเห็นมัน
ยังจ้ะ เดือนเมษา สงกรานต์พอดี ตีกลอง
ไปไหน
มีลูกค้าขึ้นมานำ
ไก่ย่าง ไก่ไก่
อยู่ติดถนนคอนกรีตจ้ะซอยตรงเข้ามาเลยกับแม่นอยู่ข้าง ที่ทำการไปรษณีย์อำเภอคำม่วง เลี้ยว ขวาเลี้ยวซ้ายเนาะเล็กเนาะ
มาจากทางบ้านเฮาก็เลี้ยวซ้าย
มาแต่เฮินไม่เสียนะเลี้ยวซ้าย โอ้เรียกพี่เปียว
คนได้เสิร์ฟนอนว้ายขอบคุณค่ะ
นี่น้ำ
นี่ไปเอาเองเนาะเรียกจะเป็นวัด
ลืมเลยพากันลืมไม่กินน้ำเย็น
เฮ้ยกินตอนนี้
เลขที่
โอ้โหเสียตุ้มตุ้มคือเดี๋ยวนะ
มือกล่อง เอาตะเกียบเพิ่นไปลินเจ้ย คนใครกินสดน้ำฮ้อนๆเดี๋ยวจะไม่แซ่บละปรุงแล้วที่นี่
กินน้ำรสน้ำมันร้อนไปกินน้ำชาเขียว
มันละหืนอืดก่อน
ไก่สิม่วงถึงกระปาดนะ ม่วง
นี่
แม่มันขี่บ่ มันคือเป็นดำ
มันจินทรงมันนั่งพะโห
ๆน่าคือเหลืองอะ
เล็ก มาเด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยว
ตลอดเลย ถือว่าเสียงงานก็ไหลแล้วจ้ะ
ไทยไม่กินสองถ้วย
ดูดิ
ได้กินสองถ้วยแล้วมื้อ ได้กินของนาเล็ก
เรียกยังไม่เผ็ดหรือเปล่า
เอา
เด้อจ้า
มือบ้านได้ไหมลูก
ก๋วยเตี๋ยว
เอ็นดีไหมหมูพี่ไหมไอ้แจ๊ค จะสร้างแห้งว่ะ
อืม
แม่วุฒิกับแม่มุนเหมือนเขาต่ำ เขาบอกเขาต่ำสองจานให้เขา
สองจาน โจกนึงน่ะ
เพื่อผัดต่ำอยู่จะต่ำเมื่อเขาบอกเออ
ยาค่าเบา
เพื่อนไปไม่ได้ยินว่าเพื่อนนั่น ไม่ได้บอกนะว่าเพื่อนต่ำกินไปกินสิไหมเออละ
แซ่บ
ไม่วุฒิสั่งเขาอีกว่าถ้าต่ำอีสิไหม
แซ่บตีกลองแซ่บเราเป็นมือกลองเลย
เอาเพื่อนต่ำอยู่ได้ว่าสิ ไม่ได้ต่ำให้เขาใจไปว่าสั่นบอกเขากันทำไมผมได้ยินเพื่อนเธอถามเขามาสิเดียวเขากันเด็กคนละลายใช่ไหม ทำไมเขาใจเพื่อนเลยไปถามบอกจะหูคอบอกเขาไป
อ้าว
คือ
สัตว์เตี้ยแม่
เอ้ยนี่อีนี้
แม่นัด หมู่กับพี่นั่นเลย
เออ
โอ้เออ
ไปแล้วไปแล้ว
มันมืดเปื้อป่ะ
ว่าดังๆนะ
อืม
บอกสิแล้วบอกมันว่าแม่พูดกันเอทิมซิมด้วยก็ไม่เมมน ศูนย์เลยเนาะ
ยายกินคำยังไง
อย่าเนี่ย
เนี่ยได้ศูนย์เอาชั้นเลยจับพวกกันต่ำต่ำแล้วก็มาเถอะว่าต่ำให้เขาสองจาน
ไอ้พวกเขาไม่ต่างแหง
ต่ำแห้งเด้อ
ชกแต่
ที่เราเอาเผือนัง
เปิดแล้วก่อนเพื่อนศูนย์แห้ง
อืม
ต่ำไปแล้วผมก็ย่างไปถึงตารางมีบ้านคุณแล้ว
ที่เรานั่งบอกอันนี้กินลูกชิ้นก่อน
มึงได้กิน
ต่ำต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนาเล็กเอาเงินมา
เป็นวันละคมนะ
ก็ไม่ใจมันเป็นน้องพ่อวิ
เขาไปนั่งงานนะ
เพิ่นนั่งเก้าอี้เด้อ
นั่นอยู่แล้วคนละหลายเป็นตารางเรานะแค่เรากับแม่
ตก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 
แม่ถิ่นกับแม่ถิ่นเลยไหมแม่ถิ่นกับน้องไม่อยู่ไหม
เขาไม่คิดไปบอก
แซ่บนุ่งสุดลายสีชมพูเด้อ
น้องแม่ถิ่นอยู่แล้ว
ชั่วโมงแล้วนะโอ้ยชั่วโมงแล้ว
เทียงพอดี เทียงไปเถอะ
ไปตัดผมนี้จ้างมือเดียวจังไปเลย มันละ
เอา
เอากินเร็ว
กูก็ไปที่เลย
จิ้มไม่แดง
ใจก็จิ้มเดียวกูก็เดี๋ยวก็ไปเลย
มันลักไล่เจ้า
อะไรแล้วสูเนี่ย มึงคือมาเลยดิมาแล้วก็สูเพื่อ
เอาอันนี้ ส้ม
มากับเราอีตารางเห็นว่าคนละหลายกันเลยสูเนี่ย
ส้ม ขอบคุณค่ะ ไหวไหวไหวที่เบียร์ส้มบ่
ๆมีแม่แนวกินได้
ที่องุ่นองุ่นรถไป
กินน้ำมันอยู่รถเนาะ เอาซื้ออมยิ้มที่เดีย แล้ว พอละบาละไอ้กินมันละเมิดแล้ว
กล้ามากันไอ้จอก
เป็นดอก เอาก็นุ่งดอกอันนี้ก่อนน้ำกันก่อน
พบกับแสบใหม่เด้อจ้ะ
เดี๋ยวเนาะ อาจารย์เขาแจ๊บซึ่งจะว่าสีแดงกับบัตรทอน
นี่พาเส
บัตรเลย ผู้จาพ่อแม่เขาเนี่ย
ของแม่แสบหมดแล้ว
ผู้จานามาทอน
บอก
มาทอนเรารัก
ของยายสองถ้วย
มาอยู่กับสิ
ยายค่ะคุย ไปพบกันเมื่อจ้ะ
อืมมืดละ
สวัสดีค่ะหมดละ
เอากินกันติด